สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีวีพูลค่ะนะคะ อ่ะนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้นะคะ อยู่กับกระชายขาวตาบีจีนะคะ เป็นหวัดคัดจมูกนะคะ กินกระชายขาว ตัวนี้ดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และใส่สารสกัดจากมะขามป้อมด้วยวิตามินซีสูงนะคะ ใครป่วยบ่อยกินไว้เลยนะคะ ใครเป็นภูมิแพ้กินไว้เลย กระชายขาว หนึ่ง กระปุกมี สามสิบ แคปซูลนะคะ ราคากระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ ซื้อ ห้า กระปุกลดไปเลย เลขกลมๆ หนึ่งพัน บาทถ้วน ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะ อ่ะ มากันที่ข่าววงการนางงามนะคะ วงการนางงาม เราพูดถึงวงการนางงามขอยินดีต้อนรับเนาะ ยินดีต้อนรับเอ่อ เอฟ ซี หน้าใหม่ของรายการเราด้วยนะคะ จริงๆเขาเป็น เอฟ ซี เก่านะรัน เขาเป็น เอฟ ซี เก่าดูรายการเรามานานแล้ว ฮะ <laughs> อะไรนะ เอฟ ซี เรามีเยอะ แต่เขาเป็น เอฟ ซี เรามาตั้งแต่เก่าแก่แล้วนะคะ แล้วก็มีมีทีมคอยดูแลเขา แล้วก็คอยแคปส่งเขาตลอดเวลาเลยนะคะ อะไรนะ มีแคปส่งด้วย เขามีทีมแคปส่ง เพราะนักข่าวที่ทีวีพูเขาเล่าให้ฟังนะคะ เขาบอกมีแคปส่งทุกรายการเลยนะ เออโดยเฉพาะรายการนี้เขาแคปบ่อยๆนะคะ พอแคปเสร็จพอเขาจะเอาพออ่านข่าวแล้วเวลามีข่าวเขาเขาจะดีใจเขาจะอมยิ้มนะคะ พอพอเขาอมยิ้มเยอะๆหน้าเขาก็จะเหี่ยวแก่นะคะ นะคะอ่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เอฟ ซี แก่นะคะ เออนะคะ อ่ะมากันที่ข่าวนางงาม แต่ไม่ใช่นางงามไหนนะคุณผู้ชมนะคะ ทารีน่าโพเทสตกลง ก็ชวดหมดเลยนะคะ ชวดฉลูขันเถาะหมดแล้วนะคะสำหรับนะคะในการประกวดรอบไฟเขาเรียกว่ารอบ fast track นะคะ ผ่านแค่เข้ารอบเดียวก็คือ head to head นะคะ แล้วก็ รอบเดียวก็เสร็จปั๊บก็ล่วงเลยนะคะ เมื่อวันก่อนนี้นะคะก็ top model top model นะคะ ก็มีบราซิลนะคะ แคนาดา โดมินิกันรีพับลิกนะคะ มาตินิกใช่ไหม เปรูนะคะ แล้วก็ทางอันนี้อันนี้น่าจะเป็นอันนี้จะเป็นลาตินนะคะ แล้วก็ฝั่งแอฟริกาก็จะมี BOTSWANA BOTSWANA มาแรงนะ ระวังจะมงปีนี้นะ กาน่า ไนจีเรีย เซาท์แอฟริกา แล้วก็ตองโก้ใช่ไหมตองโก้หรือตองก้าใช่ไหมตองโก้แล้วกันนะ เออนะคะ ยุโรปก็จะมีเบลเยียม เช็กรีพับลิก ฝรั่งเศส แล้วก็สกอตแลนด์นะคะ แล้วก็สโลวาเกียนะคะ เอเชียนะคะ เราก็ลุ้นว่าทารีน่าจะได้เข้าหรือเปล่านะคะ หลายคนก็บอกว่าเราเป็นลูกรักลูกรัก อ่ะมึงดูเลยนะคะ ว่าได้เป็นลูกรักหรือเปล่านะคะ มึงดูกันเลยนะคะ คนแรกนะคะ อินเดียนะคะ เขารักคนนี้มากนะคะ หกมงนะคะ อินโดนีเซียเจ้าภาพเก่านะคะ อ่าเลบานอนสวยนะคะฟิลิปปินส์ลูกรักนะคะหนึ่งโมงเมแกนยังเอาไปแล้วนะคะแล้วก็ตุรกีตุรกีนี่ก็อยู่ฝั่งหนึ่งซีกหนึ่งก็ติดเอเชียเนาะ ก็ได้มงไปแล้วสมัยก่อนนะคะตุรกีนะคะ ไทยแลนด์ก็คือไม่ใช่ลูกรักจบนะคะอืมนะคะลูกรักเขาเปิดแล้วนะคะว่าไม่มีไทยแลนด์นะคะมึงเลิกเพ้อเลิกเลิกเพ้อกันแล้วนะคะพวกกระเทยนะคะเพราะแม่บอกแล้วว่ามันเหนื่อยนะคะเวทีนี้นะคะมึงไม่ต้องไปถามใครเลยมึงถามจูเลียคนเดียวเลยนะคะ มาที่ MissWorld กันบ้างล่าสุดนะก็มีหลายคนเสียใจนะคะกับรอบ Top Model ว่าไม่มีไทยนะคะไม่มีไทยเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เผยป้ายคะแนนอันนี้ก็มีรอบอะไรนะรอบ top สิบเหรอ สีม่วงนี่คืออะไรลัน ไหนไหนขึ้นหน่อยสิ Beauty with a Purpose โอ้โห อินโดนีเซียลูกรัก เนปาลนะคะ ตูนิเซียเหรอหรือตุรกีตุรกีลูกรักเช็กรีพับลิกลูกรัก ยูเครน กำลังมีปัญหาอยู่นะคะ BOTSWANA ได้ลองมาตลอดลูกรักเข้าเกือบบ่อยแทนซาเนียเข้าบ่อย นะคะ ยูกันดานะคะบราซิลและก็นี่ก็ลูกรักอีกหนึ่งประเทศนะคะทรินิแดดแอนด์โทเบโกนะคะ Miss World Beauty with a Purpose ก็คือโครงการโครงการทั้งหลายทั้งแหล่นะคะที่เป็นโครงการจริงๆไม่ใช่โครงการหลอกๆนะคะ โครงการน้ำท่วมนี่โครงการหลอกนะคะโครงการบางโครงการเขาเป็นโครงการหลอกขึ้นมานะคะเพิ่งสร้างในเดือนเดียวห้าวันสิบวันอาทิตย์หนึ่งก็สร้างแล้วก็ไปส่งเขาเขาก็ไม่เอานะคะเหมือนคนทำการบ้านนะคะคนเราทำการบ้านมันต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆใช่ไหมลัน ไม่ใช่มาทำตอนที่แบบว่าคุณครูจะเก็บการบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะ สรุปแล้วก็ ทราบกันแล้วนะคะว่าโอกาสจะเข้ารอบเนี่ย ตอนนี้เนี่ยถามว่ามีไหมมีแต่น้อยมากนะคะมีแต่น้อยมากเพราะว่า โครงการเราไม่เด่นเลยนะคะเราไม่มีโครงการอะไรเด่นๆเลยมันเป็นโครงการที่จับต้องไม่ได้นะคะทีนี้เนี่ยนะคะเราจะมาดูนางงามแต่ละคนนะคะนี่นะคะจูเลียเนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงเป็นเวทีที่ให้ความสำคัญกับความเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่เอาผู้หญิงมาทำตลกนะคะไม่เอาผู้หญิงมาทำแบบเป็นตัวตลกหรือว่าเป็นตำตัวบ้าๆบอๆไม่เอานะคะจูเลียเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งสมอง โครงการ speed นะคะเขาถึงไม่มีชุดว่ายน้ำรันเข้าใจไหมอ่ะ เขาไม่มีชุดว่ายน้ำ เขาก็จะให้ผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าได้พูดคุยได้เห็นศักยภาพได้เห็นถึงความสามารถของผู้หญิงที่อยู่ในผู้หญิงทุกคน ผู้หญิงที่เข้ารอบส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะเป็นวิศวกร นะคะ ทำงานเกี่ยวกับอัยการเป็นผู้พิพากษา นะคะเป็นแพทย์ศัลยกรรมเป็นแพทย์ไอ้ไม่เป็นแพทย์อายุรกรรมไม่ใช่แพทย์ศัลยกรรมแพทย์อายุรกรรมแพทย์กระดูกแพทย์อะไรพวกนี้นะคะแพทย์เกี่ยวกับสมองอะไรพวกนี้นะคะเขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นั่นคือการประกวด MissWorld เราจะไม่เห็นตลกโปกฮาบ้าๆบอๆไปเดินไม่มีนะคะ MissWorld น้อยมากยากมากนะคะเพราะว่า MissWorld เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับความเป็นเพศหญิงเพศแม่มากๆหลายคนก็บอกว่าแม่ทำไมมันดูแล้วไม่สนุกใช่มันไม่สนุกค่ะลูกนะคะแต่มันก็จะมี fast track ต่างๆบางทีก็เข้ากันมาเต็มไปหมดเลยบางทีก็ตกไปก็เยอะนะคะแต่เขาให้ความสัมพันธ์กับความเป็นผู้หญิงเขาเลยตัด Beach Beauty หรือชุดว่ายน้ำออกไปหลายปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็ยากถ้าเราได้นางงามมาแล้วนางงามเราสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะเพราะว่ามันประกวดร้อยกว่าประเทศ มันมีสวยกับเราเยอะแล้วโครงการบางโครงการทำไมบางคนทำไมนางงามบางคนไม่เห็นสวยเลย MissWorld มองว่าผู้หญิงที่ผ่านเข้ารอบและเป็นตัวแทนประเทศแล้วมาอยู่ตรงนี้ทุกคนสวยเหมือนกันหมด แต่ว่าใครจะมีกลืนใครจะมีความสามารถใครที่จะสามารถดีดตัวเองจากคนสวยๆเก่งๆออกมาได้เนี่ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้เนี่ยนะคะในการประกวดครบรอบเจ็ดสิบเอ็ดปีเนาะ MissWorld ไฟเขาเรียกว่าเป็น scoreboard นะคะมันมีคะแนนขึ้นมา หลายคะแนนแต่พี่เต๋าจะอ่านทุกประเทศกันก่อนแล้วกันที่มันคะแนนลดหลั่งกันมานะลันเนาะ มันมีคะแนนลดหลั่งเริ่มจากประเทศสุดท้ายก่อนนะคะ scoreboard ขึ้นแล้วนะคะออสเตรเลียลูกรักนะคะยูเครนประเทศกำลังมีสงครามสเปนก็ลูกรักเพราะว่าเพิ่งได้มงไปเมื่อหลายปีก่อนมองโกเลีย มองโกเลียมองโกเลียเคยเป็นเจ้าภาพเก่านะคะมาดากัสการ์ นะคะชิลีเบลเยียมนะคะสโลวาเกีย มาตินิกนะคะฮังการีไอซ์แลนด์นะคะซิมบับเวเปรูแทนอะไรอะตุรกีอะแทนอะไรนะ แทนแทนซาเนียเหรอ แทนนิเซียเหรอตูนิเซียตูนิเซียขออภัย โครเอเชีย เวลเซาท์แอฟริกาฟิลิปปินส์นะคะเช็กรีพับลิกแล้วก็ตุรกีทรินิแดดแอนด์โทเบโก ไนจีเรียเนปาลเลบานอนบราซิลอินเดียนอร์เทิร์นไอร์แลนด์นะคะอังกฤษหรืออังกฤษนะคะอินโดนีเซียนะคะตอนนี้อินโดนีเซียขึ้นมาเป็นลูกรักแล้วนะคะ แล้วก็ BOTSWANA ทีนี้เนี่ยนะคะมันก็จะมีตัวเลขที่วางอยู่ก็คือ สงสัยคงจะผ่านหลายรอบมามั้งนะคะอันดับหนึ่งคือ BOTSWANA นะคะอันดับสองคืออินโดนีเซียอันดับสามคืออังกฤษอันดับสี่คือเจ้าภาพอินเดีย ปีนี้ให้ระวัง BOTSWANA อังกฤษแล้วก็อินเดียนะคะ อันดับ ห้า บราซิล อันดับ หก เช็ก อันดับ เจ็ด ลูกรักตลอดกาลฟิลิปปินส์นะคะ อันดับ แปด โครเอเชียนะคะ อันดับ เก้า เปรู อันดับ สิบ ไอซ์แลนด์ อันดับ สิบเอ็ด ฮังการี อันดับ สิบสอง เบลเยียม อันดับ สิบสาม ลูกรักเช่นเดียวกันออสเตรเลียนะคะ ไม่มีไทยแลนด์นะคะ อันนี้พูดตาม scoreboard เลยนะคะ บางคนบอกแม่ทำไมไม่มีไทยแลนด์ก็มันไม่มีก็คือจบ นะคะ ส่วน top สามสิบห้า เนี่ยเขาก็ standby รอก็เป็นจะเป็นเคนยาโปรโตริโกแทนแทนซาเนีย นะคะยูกันดา แล้วก็ United States นะคะ of America นะคะ นี่แหละค่ะ ความยากของ MissWorld ไม่ได้ง่ายนะ ไม่ได้ง่ายนะคะ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ที่มาเนี่ย อย่างที่พี่เต๋าบอกว่ามันค่อนข้างที่จะยาก หลายคนบอกมงฟ้าเมื่อไหร่จะได้ มงฟ้าเมื่อไหร่จะได้อ่ะก็มึงดูแล้วกันนะ ประกวดกันมาหลายวันแล้วไม่ติดเลยเนี่ยนะคะ ไม่ติดเลยก็คือจบค่ะนะคะเจ้าว่าจบนะคะ เออ นะคะ ถามว่าน้องเก่งไหมน้องเก่ง แต่น้องยังอาจจะไม่ใช่บริบทของ MissWorld นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถามว่าจะได้เข้ารอบไหมตอบไม่ได้ ใครอยากรู้ให้โทรไปถามจูเลียเองนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะแต่สกอยสกอยว่ะเราสกอร์ผลสกอร์ออกมาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ โอกาสจะเข้ารอบมันก็เหนื่อยแล้ว โอกาสที่มันจะเข้ารอบไปยืนมันก็ยากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวช่องเจ็ดจะถ่ายทอดสดเนาะถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีนะคุณผู้ชมขานะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนกินอันนี้กันก่อน กระชายขาวตาบีจีนะคะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจีดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ทิ้งสารตกค้าง แล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นใส่สารสกัดจากมะขามป้อมวิตามินซีสูง ราคากระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ ห้ากระปุก หนึ่งพัน บาท ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ